มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ก่อนที่ Assassin's Creed จะลอบสังหาร ก่อนที่ Ghost of Tsushima จะเงียบเงาในเงาไม้ มีหนึ่งเกมที่วางรากฐานให้กับการลอบเร้นแบบซามูไรนินจาอย่างแท้จริง นี่คือ Tenchu Stealth Assassin หนึ่งในตำนานของยุค PlayStation หนึ่ง เกมที่ทำให้เรารู้ว่าการฆ่าในความเงียบมันคือศิลปะ เกม Tenchu Stealth Assassin พัฒนาโดย Acquire และจัดจำหน่ายโดย Activision เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด บนเครื่อง PlayStation หนึ่ง และกลายเป็นหนึ่งในเกม Stealth ที่ล้ำหน้ายุคตัวเอง เราจะรับบทเป็นนินจาสองคนให้เลือก คือริกิมารุ นินจาดาบเดี่ยวสายบู๊ และอายเมะ นินจาสาวสวยว่องไว เป้าหมายคือเราต้องลอบเข้าไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อทำภารกิจสังหาร ช่วยเหลือ และสืบความลับ ระบบ gameplay จุดเด่นของ Tenchu คือการลอบเร้นที่ชัดเจนและเข้มข้น คุณต้องสังเกตการเดินลาดตระเวนของศัตรู การซ่อนตัวในเงา ปีนหลังคา โยนดาวกระจาย และแอบลอบเข้าประตูหลัง หากถูกจับได้ เกมจะกลายเป็นนรกทันที Tenchu ความมันก็คือ ถ้าลอบสังหารแบบเงียบๆ เข้าใกล้ศัตรูโดยไม่
จะสามารถจู่โจมเพื่อ
ใช้ Finish Move แต่ละตัวละครจะมีแอนิเมชันสวยๆ ดุดัน และเงียบสงบ เกมนี้ไม่ได้มีแค่การต่อสู้ แต่ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายของญี่ปุ่น ยุคเซนโกคุ ทั้งฉากหมู่บ้านยามค่ำคืน เสียงจิ้งหรีด ตะเกียง เสียงฝีเท้าศัตรูที่ได้ยินจากในเงา แค่ความรู้สึก immersive สุดๆ หลายคนตอนเด็กก็กลัวมากกว่า Resident Evil อีก วายร้ายของเกมนี้ก็คือเราทำภารกิจให้กับลอร์ดโกดะ เจ้านายของเราผู้ปกครองแคว้น แต่ศัตรูของเราคือจอมเวทนามว่าโอนิคาเงะ ตัวร้ายสุดลึกลับที่โผล่มาแบบงงๆ เป้าหมายของเขาคือความโกลาหล ความตาย และศิลปะมืด ความชั่วช้าของข้าจะไม่มีวันสิ้นสุด นี่คือคำพูดของโอนิคาเงะ จุดเด่นของเกมนี้อีกอย่างคือเมื่อจบภารกิจ เกมจะจัดอันดับความเงียบของเรา หากคุณเล่นได้แบบไร้เสียงเตือน ฆ่าเฉพาะเป้าหมาย คุณจะได้แรงแกนมาสเตอร์ และปลดล็อกอาวุธใหม่เช่นระเบิดควัน ดาวพิษ ชุดปลอมตัว เกมจะชวนให้เล่นซ้ำเพื่อให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เกม Tenchu ไม่ได้เพียงแต่แค่เกมลอบเร้น แต่มันเปิดทางให้วงการเกมรู้ว่าการ stealth ไม่จำเป็นต้องอยู่ในแค่โลกสมัยใหม่ การเล่นเป็นนินจาสังหารในเงามืดมีเสน่ห์เฉพาะตัว แม้กราฟิกจะล้าสมัยในวันนี้ แต่พลังของบรรยากาศและดีไซน์ gameplay ของเกมนี้ ส่งผลถึงเกมอิทธิพลในปัจจุบัน ซึ่งหลักๆก็จะเห็นได้ว่าอย่าง Assassin's Creed Metal Gear เอาละครับ เล่ามาซะนาน สรุปโดยรวมๆแล้วกัน ว่า Tenchu Stealth Assassin อาจจะไม่ใช่เกมสมบูรณ์แบบ แต่มันคือจิตวิญญาณของนินจาที่แท้จริง หากคุณอยากรู้ว่าการลอบสังหารแบบเงียบงันมันเร้าใจแค่ไหน เกมนี้คือเกมที่คุณไม่ควรพลาด เอาละครับ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อาจจะผิดพลาดไปบ้าง อาจจะไม่ประติดประต่อไปบ้าง ขออภัยณโอกาสนี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Please forgive my late arrival.
No, no, you have done well. Lord Gohda is waiting for you. Come.